จากเมื่อวานนอกเหนือจาก 11 คนนะครับ มีการเข้าควบคุมตัวเพจแอดมิน2เพจจากสำนักข่าวราษฎรแล้วก็เพจปล่อยเพื่อนเราในตรงนี้เรามีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนนี้นะครับเป็นบุคคล นะครับที่ออกมานอกเขตสถานในช่วงเวลาที่มีการห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร นะครับซึ่งจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจสอบกับ 6 สมาพันธ์ นะครับที่เราทำข้อตกลงไว้นะครับก็ไม่ยืนยัน ว่าเป็นนักข่าวนะครับที่ได้รับอนุญาตนะครับคงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
โดยเฉพาะเพจแอดมินสำนักข่าวราษฎรครับมีการห้อยบัตรคำว่าสำนักข่าวไว้อยู่ในตรงนี้มีการตรวจสอบหรือไม่
ก็ถ้า6สมาพันธ์รับรองเนี่ยเราก็ อนุโลม นะครับถือว่าเป็นนักข่าวถูกต้องตามระเบียบ นะครับตามข้อตกลงกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับแต่ว่าเมื่อถ้า6สมาพันธ์ไม่รับรอง นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ก็เราฝากในส่วนของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่เรียกตนเองว่าฟรีแลนซ์นะฮะแล้วก็ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์ด้วย นะครับเท่าที่ทราบคือ ทาง 6 สมาพันธ์หรือ 6 สมาคมนะครับก็พยายามที่จะจัดระเบียบนะครับพวกที่เข้ามาในพื้นที่นะครับผมทราบว่าทางสมาคมสมาพันธ์ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะดำเนินการจัดระเบียบอยู่นะครับก็ฝาก สื่อมวลชนฝากผู้ที่จะเข้ามาทำข่าวนะครับ ต้องมีสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้สื่อข่าวในประเทศหรือต่างประเทศเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีผู้ที่อ้างว่าเป็นลักษณะเป็นฟรีแลนเซอร์ของผู้สื่อข่าวนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับเข้ามาทำข่าวซึ่งตรงนี้ก็คงจะไม่ได้เอกสิทธิ์หรือว่าสิทธิพิเศษในเรื่องของการทำข่าวนะครับอยากให้ปฏิบัติตามสื่อมวลชนที่เป็นสื่อมวลชนที่เป็นส่วนใหญ่นะครับเขาสามารถที่จะมีสังกัดได้เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองนะครับ
พูดได้ว่าเมื่อคืนนี้หลังจากนี้ไปจะมีการตรวจสื่อมวลชนทุกท่านใช่ไหมครับ
คือไม่ใช่เฉพาะสื่อมวลชนครับคือในการปฏิบัติหน้าที่ฮะในปฏิบัติหน้าที่หลักๆแล้วจะมีกลุ่มที่เข้าปฏิบัติหน้าที่นะครับก็คือเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงส่วนที่เหลือก็เป็นผู้ที่เข้ามาก่อเหตุหรือผู้ที่ชุมนุมนะครับและส่วนสุดท้ายก็เป็นผู้ที่ เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เช่นสื่อมวลชนหรือบุคลากรทางการแพทย์นะครับนอกเหนือจากนี้คงไม่ได้มีการยอมรับว่าเป็นฝ่ายใดนะครับเพราะถ้านอกเหนือจากการพิสูจน์ทราบแล้วนะฮะถ้าไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้โดยหลักการก็คงต้องตีความไปก่อนว่าเข้ามาในพื้นที่โดยไม่ได้มีเจตนาที่จะมาช่วยงานอะไร นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีหลักฐานชัดเจนนะครับเราต้องแสดงตนนะครับฝากสื่อมวลชนฝากบุคลากรทางการแพทย์หรือผู้สังเกตการจากองค์กรต่างๆที่ผ่านมามีนะครับ จะสังเกตว่าผู้ที่มี เขาเรียกว่าเครื่องหมายบ่งฝ่ายชัดเจนนะครับมีสังกัดชัดเจนเช่นผู้ที่จะเข้ามาสังเกตการก็จะมีการทำหนังสือส่งมาก่อนว่าจะมีการสังเกตการนะครับระบุชื่อชัดเจนลักษณะแบบนี้หรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนนะครับผมเป็นห่วงในส่วนของผู้ที่จะแฝงตัวเข้ามาแล้วก็ ใช้เครื่องหมายบ่งฝ่ายของสื่อมวลชนก็ดีนะครับหรือบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาเพื่อที่จะนำข้อมูลนะครับแล้วก็นำไปบิดเบือนนำไปปั่นในโซเชียลมีเดียทำให้เกิดความกระด้างกระเดื่องหรือความแตกแยกขึ้นไปอีกนะครับถ้าเข้ามาแล้วทำงานผมเชื่อว่าคงไม่มีใครว่าอะไรนะฮะ